โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง เป็นโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี เปิดการเรียนการสอนมาเป็นเวลา 83 ปี ก่อตั้งโดยท่านเจ้าคุณรามันมุนี องค์ประถมอาจารย์ฝ่ายรามัน แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ประวัติหลวงปู่รามันมุนี นามเดิมมลิวันทา เป็นบุตรของนายโดดและนางมั่นวันทาเกิดวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2409 ภูมิลำเนาเดิม บ้านน้ำวน ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปี อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 20 ปี เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2429 ณ วัดบางหลวง พุทธศักราช 2476 ได้รับสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณรามันมุนี มลิปันทิโต มรณภาพเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2496 ในปีพุทธศักราช 2476 ได้ย้ายโรงเรียนจากวัดบางหลวงในไปสร้างที่วัดบางหลวงนอก ซึ่งอยู่คนละฝั่งคลองของบางหลวง และตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2476 และได้ทำการเรียนการสอนขึ้นในวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2476 โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง ในอดีตเป็นโรงเรียนประจำอำเภอบางกะดี จังหวัดปทุมธานี มณฑลอยุธยา ตั้งอยู่ในบริเวณวัดบางหลวงใน สอนถึงระดับชั้นป.7 วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2476 พระครูนันทมุนีได้ย้ายโรงเรียนไปสร้างที่วัดบางหลวงนอก จัดการเรียนการสอนมาถึงพุทธศักราช 2499 จึงมีการขยายชั้นเรียนถึงชั้นมศ.3 พุทธศักราช 2517 ในสมัยครูมงคลทูปกระจ่าง ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ได้ดำเนินการขอเช่าที่ดินศาลเจ้าป่าสแก เป็นพื้นที่ 15 ไร่ 57 ตารางวา วันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2518 มีการวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังแรก ประธานในพิธีคือ พณท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และได้ดำเนินการขอใช้ที่ดินของศาลเจ้าป่าสแก ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียน เป็นสนามกีฬาของโรงเรียน พุทธศักราช 2534 ในสมัยผู้อำนวยการระวีวรรณธรรมสิริ ได้ขยายชั้นเรียนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบัน โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง ได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 825 คน ครูประจำการ 45 คน โดยมีพลโทระมูลคล้ายพุทธ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษา บริหารงานโดย นายวีรพงษ์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง นางสมรเจนคุณาวัฒน์ ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางยุวรีศรีบุญสุข ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางเชเอมจันลอย ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากรและงานธุรการ นายโกวิทบุญยกาญจนะ ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางนันทพรบุญแก้ว ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ฝ่ายงบประมาณ วิสัยทัศน์ โรงเรียน Pathumthani Nunthamunee บำรุง จัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพของสังคม มีทักษะพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ด้วยการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น กับสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เศรษฐกิจอาเซียนและมาตรฐานสากล คำขวัญ เรียนเด่น เล่นดี รักศักดิ์ศรี มีวินัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวยแต่งกายดี วจีไพเราะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ช่วยเหลือคนพิการ สืบสานการละเล่นกลองยาว รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียน โรงเรียน Pathumthani Nunthamunee บำรุง เป็นโรงเรียนต้นแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอในปีพุทธศักราช 2555 โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับโรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ปีพุทธศักราช 2538 และปีพุทธศักราช 2556 การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น จนได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2543 ประเภทกลองยาวประยุกต์ อันเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เป็นการนำเอาการแสดงแบบโบราณมาประยุกต์เข้ากับการแสดงสมัยใหม่ จนได้รับรางวัลหลายอย่าง เผยแผ่วัฒนธรรมพื้นบ้านทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนเป็นที่รู้จักถึงชื่อเสียงกลองยาวโรงเรียนนั้นอย่างกว้างขวาง และยังได้รับโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม ดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้านประจำปีพุทธศักราช 2557 2 มีนาคม พุทธศักราช 2557 โล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และโล่เกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในการจัดประกวดโครงการจิตอาสาต้นแบบ งานมหกรรมจิตอาสา ในสถาบันการศึกษาปีที่ 2 ยึดมั่นสร้างเยาวชนเพื่อให้เด็กเป็นคนดี เก่งมีความสุข ตามเอกลักษณ์ไหว้สวยแต่งกายดีวจีไพเราะ และอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ รู้จักช่วยเหลือคนพิการ จากกิจกรรมซ่อมรถเข็นคนพิการ ตามโครงการร่วมมือไทยญี่ปุ่น ชนะเลิศโครงการวิทยาศาสตร์ประเทศ Best Design Global Science Link Singapore 2015 วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ณ ประเทศสิงคโปร์ โรงเรียน Pathumthani Nunthamunee บำรุงมิได้เป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้เท่านั้น แต่เป็นสถานศึกษาที่สอนให้นักเรียนมีคุณธรรม มีความกตัญญูแก่ครูอาจารย์ มิตรภาพระหว่างเพื่อน ความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่ รุ่นน้อง 83 ปีที่ก่อตั้งโรงเรียนมา กาลเวลาได้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และความพยายามของทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุน ส่งเสริมให้สถานศึกษาแห่งนี้ ได้หล่อหลอมสร้างคนให้เป็นผู้มีคุณธรรม มีความรู้ ความสามารถ พร้อมที่จะเผชิญโลกกว้างได้อย่างเต็มภาคภูมิ และเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต่อไป เหลืองแดงคือสีแห่งความศรัทธา พวกเราถ้วนหน้าถือเป็นสัญญาผูกพัน ร่วมจิตร่วมใจรักษาไว้ให้ยืนยงคงมั่น เชิดชูสถาบัน โรงเรียนปทุมธานี